วิธีการดาวน์โหลด zip file แล้วก็นำไปใช้งานไฟล์นี้นะครับเป็น inspiration หนึ่ง dot zip นะครับ ซึ่งคุณก็ดาวน์โหลดออกมานะอันนี้ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็จะมาอยู่ทางมุมซ้ายตรงนี้นะครับเป็น inspiration หนึ่ง zip นะครับ เราก็คลิกเข้าไป ทีนี้มันก็จะเป็นไฟล์หน้าตาแบบนี้ฮะ inspiration หนึ่ง folder นะครับ ก็เราก็กดคำว่า extract to extract to จะเอาไปไว้ตรงไหนก็เอาไปไว้ใน local disk F นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เลือกว่าจะเอาไปใส่ที่โฟลเดอร์ไหน อันนี้ก็ใส่โฟลเดอร์ที่สร้างไว้ก็คือ Mega Motivational Video ก็กดคลิกนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับอตอนนี้ไฟล์ก็จะย้ายไปอยู่ที่โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้นะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ทีนี้เราก็ไปดูในโฟลเดอร์นี้ของเรานะครับครับ Mega Motivational Video นะฮะ มาแล้ว Inspiration นั่นวันนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูทดสอบไฟล์ที่มาแล้วนะครับ ก็อันนี้ลองดูไฟล์แรกเลยนะครับอ่าครับก็วิดีโอที่มามันจะมีเป็นแนวนอนสองแล้วก็แนวตั้งสองตรงทั้งแนวนอนและแนวตั้งเนี่ยมันก็จะมีอยู่วิดีโอหนึ่งซึ่งอบอกที่มานะครับ คือมี with author คือคนที่คิดคำขวัญนี้แต่ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นวิดีโอซึ่งไม่มีความขวัญเดี๋ยวเราจะวิดีโอซึ่งไม่มีเจ้าของคำขวัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกนะครับ
A champion is someone who gets up when he can't.
อันนี้ก็คือแจ็คเดอะเมอร์ซี่อ่านไม่ทันครับ แต่ว่าซึ่งเป็นเจ้าของคำขวัญ แต่ว่าถ้าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือ
A champion is someone who gets up when he can't.
แชมเปี้ยนคือบางคนซึ่งลุกขึ้นได้ในเวลาที่เขาไม่สามารถครับ ก็และทั้งหมดนี้ก็คือการ ดาวน์โหลดและแตก zip file มาเป็น ให้อยู่ในโฟลเดอร์ เพื่อที่เราจะนำไปใช้งานได้ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ